หวัดดีครับ สายสาย <coughs> วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ ขอโทษ เสียงแห้งหน่อย อ่า น้องๆ หลายคนถามผม คงจะเห็นผมพูดถึงเรื่องการเล่นหุ้น จริงๆแล้วตอนนี้อาชีพหลักผมแทบจะเล่นหุ้นนะ ถามว่าพี่แซมดีไหม อย่างไร ถ้าหนูมีเงินฝาก มีหนูมีเงินเก็บอยู่เท่านั้นเท่านี้ จะเล่นหุ้นได้ไหม โอเคไหมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ มาเป็นไลฟ์โค้ชในเรื่องการเงิน ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องการเงินมากนักนะครับ อาศัยประสบการณ์จริง ผมมีเงินเย็น ผมมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าถ้าผมมีเงินก้อนนี้แล้วผมไปฝากธนาคาร ธนาคารพาณิชย์ณวันนี้ในบ้านเราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆต่อปี นั่นหมายความว่าถ้าผมมีเงิน หนึ่งล้านบาท ผมไปฝากแบงก์ ผมจะได้ดอกเบี้ยหมื่นกว่าบาทต่อปีเท่านั้นนะครับ และบังเอิญผมเนี่ยตอนกลับจากนอกเนี่ยเพื่อนที่เรียนวิศวะด้วยกันเนี่ยเขาเล่นหุ้นอยู่นะครับ มันก็บอกผมอย่างงู้นอย่างนี้ ผมก็ลองเข้าไปศึกษาเออก็โอเคนี่หว่านะครับ ผมก็เลยโยกเงินจากธนาคารเนี่ยไปซื้อหุ้นนะครับ ที่พูดเนี่ยไม่ได้โน้มน้าวให้ท่านเห็นดีเห็นชอบแบบผมกับผมด้วยนะครับ แต่กำลังจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ ผมก่อนที่ผมจะซื้อหุ้นเนี่ย ผมก็ศึกษาหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มันมีหุ้น ห้าสิบ หมายถึงหุ้นเกรด มีระดับหน่อย ห้าสิบ ตัว เสถียรหน่อย หุ้น ห้าสิบ หุ้น หนึ่งร้อย อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วผมก็ตัดสินใจเลือกหุ้นในกลุ่ม ห้าสิบ นี่แหละ ตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ดูเขาย้อนหลัง สี่ห้าปีย้อนหลังผลประกอบการกำไรทุกปี ปันผลทุกปี ปันผลปีหนึ่ง หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าผมไปฝากแบงก์ผมได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้า ประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าน้อยมากนะ หนึ่งล้านบาท หมื่นกว่าบาท แต่ถ้าผมใช้เงิน หนึ่งล้านบาท ผมซื้อหุ้นตัวที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ปันผล ห้า หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ ผมก็ได้ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น บาทต่อปี ซึ่งมันดีกว่าฝากแบงค์ใช่ไหมครับ ผมก็เลยตัดสินใจลงทุนซื้อหุ้นตรงนั้น ในขณะที่ผมซื้อหุ้นเนี่ย ผมก็ต้องพิจารณาดูว่าราคามันสมเหตุสมผลหรือยัง แล้วก็ดูค่า พี อี ดูค่านู้นค่านี้ก็ได้นะครับ หมายถึงว่าถ้าผมก็ซื้อผมก็เลือกตัว ผมเลือกราคาที่ผมเข้าแล้ว ถ้ามันตกก็ไม่ได้ติดดอยมากมายนัก หรือถ้าผมซื้อแล้วราคามันลง ผมติดดอย ผมก็ได้ปันผลแทนอัตราดอกเบี้ยของแบงค์นะครับ นั่นคือความคิดของผมแบบนั้น แล้วผมก็เลยทำแบบนั้นนะครับ ก็โยกเงินจากธนาคารไปซื้อหุ้นนะครับ ก็ได้อย่างที่ผมคาดเดาไว้ประมาณนั้นนะครับ แต่ผมจะมีแถมว่าสมมติว่าผมซื้อไปสองบาท แล้วมันขึ้นไปสองบาทกว่าๆ ผมบวกลบคูณหารแล้วผมมีกำไรผมก็ขายนะครับ แต่ถ้าบวกลบคูณหารแล้วผมไม่มีกำไรหรือกำไรน้อย ผมก็ไม่ขาย ผมก็รอดูปันกินปันผล ปันผลอาจจะหกเดือนครั้ง ประมาณนี้หรือ สิบสอง เดือนครั้งปีละครั้งประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปใจความพี่น้องในมุมมองของผมนะ ถ้าเรามีเงิน เราฝากแบงก์คุณได้ดอกเบี้ยกระติ้วหนึ่ง แต่ถ้าคุณไปซื้อหุ้น แล้วก็เลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดีนิดหนึ่ง ปันผลเยอะๆหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ผลประกอบการกำไรทุกๆปีในอดีตที่ผ่านมานะครับ ก็สมควรนะครับ เหมือนที่น้อง เอฟ ซี ผมที่ถามผมนั่นแหละนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณจะซื้อหุ้นลงทุนแบบผม ห้าม day trade day trade ก็คือซื้อขายวันต่อวันทุกวันอะไรต่างๆ ถ้าเราไม่มีความรู้ไม่มีความเชี่ยวชาญ อ่านกราฟไม่ได้ ดูงบประมาณนู่นนี่นั่นไม่ได้ อย่าไปเสี่ยงนะครับ ซื้อเก็บไว้กินในลักษณะปันผลดีกว่านะครับ คลิปนี้ไม่ได้เชื้อเชิญนะครับ แต่เป็นคำถามจากน้องๆนะครับ เน้นว่าจะต้องมีเงินเย็นเงินเก็บเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับพี่น้องนะ ถ้าไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดก็ขอโทษด้วยนะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะทำต่อเนื่องในเรื่องลักษณะของแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ